สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องพลอยจากร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์นะคะ ร้านขายรถไถรถเกี่ยวมือสองของคูโบต้านะคะ ลูกค้า สำหรับวันนี้นะคะจะมาอัปเดตรถแทรคเตอร์เข้าใหม่ค่ะ เป็นรุ่น MU นะคะ MU 5702 ค่ะ รถปี 65 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าและผานพรวนค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 670,000 บาทค่ะลูกค้า 670,000 นะคะ เอาไปใช้งานได้เลย พร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานพรวนค่ะ คันนี้นะคะโปรฟรีดาวน์ค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถนะคะฟรีดาวน์ได้เลย พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นเอาไปใช้งานได้เลย ผ่อนนานสูงสุดนะคะ 6 ปีค่ะ มีรับประกันให้ด้วยนะคะ นาน 9 เดือนเลย รถสวยนะคะลูกค้า การใช้งานเพียง 1,718 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ การันตีไมล์แท้ และเครื่องเกียร์เดิมแน่นอนค่ะลูกค้า เข้ามาดูรถได้ มาทดลองขับฟังเสียงเครื่องยนต์ได้นะคะ มาดูสภาพรถได้ค่ะ สีเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีจุดรั่วซึมเลย เช็คให้ฟรีนะคะ ลูกค้ามากกว่า 200 จุดเลยค่ะ คันนี้พร้อมถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ เนื้อยางนะคะ ทั้ง4เส้นของโอตานิติดจากรถมาเลยค่ะ สีกระทะเดิม เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับล้อหลังนะคะ เดิมมาจากโรงงานเช่นกันค่ะ สนใจนะคะ โทรสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0644576273 นะคะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ ช่วงหลังนะคะ ประมาณนี้เลยไม่มีจุดรั่วซึมค่ะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ รถสวยๆนะคะ พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าและผานค่ะ ราคา 670,000 บาทเท่านั้นนะคะ โปรฟรีดาวน์ เอาไปใช้งานได้เลย ผ่อนนานสูงสุดนะคะ 6 ปีเลยค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ โทรสอบถามแอดไลน์มาได้ค่ะ 0644576273 ค่ะ